รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะทุกเช้าวันเสาร์เราพบกันแบบนี้ค่ะกับรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลเรื่องราวหลากหลายค่ะที่เรานำเสนอผ่านเรื่องราวของการที่ชาวพุทธนั้นจะได้มีโอกาสทำหน้าที่ของตนเองผ่านเรื่องราวของกิจกรรมต่างๆวันนี้รายการเริ่มต้นนั้นเราก็เดินทางกันแล้วล่ะค่ะไปที่ใดนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาที่วัดบ้านทุ่งเสรี ถนนพระราม 9 ซอย 41 แขวงสวนหลวง เขตสวนหลวง กรุงเทพมหานคร เป็นวัดใจกลางเมืองหลังมหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้รับการพัฒนาให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดสวยงาม โดยหลวงพ่อพระครูสถิตปริยัติกิจ (เสนอ อนงคโณ) ผู้ที่มีความเมตตา เป็นพระนักพัฒนา ชำนาญเรื่องการเขียน แปลนออกแบบสถาปัตยกรรม สามารถสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว เป็นศิษย์เอกของพ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์ วัดสวนขัน หลวงพ่อนวล ปริสุทโธ วัดสายห้า หลวงพ่อเกตวัดเกาะหลัก และหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี ภายในวัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ประชาชนมากราบไหว้มากมาย อาทิ รูปเหมือนพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด พระโพธิสัตว์กวนอิม องค์พ่อจตุคามรามเทพ และครูบาอาจารย์อีกหลายรูป รายละเอียดจะเป็นเช่นไรนั้นเราเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อพระครูสถิตปริยัติกิจ (เสนอ อนงคโณ) พร้อมรับฟังธรรมะและเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
เจริญพร ญาติโยมผู้ชมรายการของวัดบ้านทุ่งเสรี โดยปกติแล้ว วัดบ้านทุ่งเสรีก็ได้ออกรายการทุกเรื่องเนื่องด้วยธรรมะไอ้นั้นพูดทุกเรื่องวันนี้จะพูดเฉพาะเรื่อง ก็คือวิหารพระศักดิ์สิทธิ์ เหตุที่เกิดวิหารพระศักดิ์สิทธิ์ขึ้นนั้นก็เพราะว่าเมื่อก่อน เราสร้างเป็นชาปนสถาน เพื่อที่จะใช้เป็นที่เผาคนตาย ทีนี้เมื่อสร้างขึ้นมาแล้ววัดยางก็เป็นคนบังคับให้สร้าง เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วญาติโยมบางคนก็ไม่ชอบเขาบอกหลวงพ่อกลัวผีผ่านบ้าน เราก็บอกโยมผีตายไม่น่ากลัวกลัวผีเป็นดีกว่าอาตมาก็ เห็นใจแก่คนที่ซื้อ ไอ้เตามาถวายคุณชัชดาพรเทียนประภาส ก็บอกซื้อเตาแบบไร้ควันไร้กลิ่นเอามาถวาย 2.5 ล้าน เราก็ดีใจพอดีใจก็นั่นแหละพอเขาจะมาทดลองนะ พอมาจะทดลองหม่อมสุขุมพันธ์มีเรื่องอ้าวเลิกกันไปไม่ต้องทดลอง พอมาถึงนายพลเอกอัศวินขวัญประชา ก็ติดธุระฉันก็เลยบอกผอ.เขตบอกไม่ทำแล้วเลิก พอดีไอ้จังหวัดกำแพงเพชรเขาต้องการไอ้ตัวเตา เราก็เลยโทรไปถามคุณชัชดาพรว่า คุณแป๊ด เตานี้ฉันจะให้ที่อื่นได้ไหมเขาบอกแล้วแต่หลวงน้าเห็นสมควรฉันถวายแล้วฉันไม่ติดใจเราก็เลยสั่งให้เขามาเอาโยม ยกไปจังหวัดกำแพงเพชรพอยกไปแล้ว เราก็ได้ความคิดใหม่ว่าเปลี่ยนชาปนสถานเป็นวิหารพระศักดิ์สิทธิ์ เอาเทพพนมข้างบนออกหมดเอารูปพระพุทธเจ้าขึ้นไปติดและสร้างขึ้นมาอีกสองหลังข้างหลังอีกอันหนึ่งเป็นสามหลัง ก็สร้างเสร็จก็โยมก็เอาพระพุทธรูปมาตั้งตั้งตั้งแล้วมันขาดท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเขานิยมกันหมดเราก็เลยปรึกษาคุณนิดมาเป็นผู้เป็นสะพานบุญไปบอกคุณสุชาติเศรษฐีวัน วิภาวินทุโสพล ก็รับปากว่าจะมาสร้างให้หลวงพ่อก็เลย องค์ใหญ่สององค์ก็คุณสุชาติกับคุณวิภา สร้างให้องค์เล็กสององค์ก็คือคุณ นิดใจบุญสุนทานมากมาทำบุญบ่อย ก็เลยรับปากทำให้ก็ความสำเร็จก็เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเนี่ยบุญเกิดขึ้นแล้ว ระหว่างไอ้สะพานกับคนเชื่อมเกิดประโยชน์อันยิ่งใหญ่ต่อไปวัดนี้เนี่ยคนมาถึงก็ไหว้กันเรื่อยโยมไม่ทันปลุกเสกก็บอกโอ้มาลูบเท้าลูบขาของเวสสุวรรณเนี่ยถูกลอตเตอรี่เลยวันที่29กรกฎาคมเนี่ยเช้าก็จะมีนางรำมารำให้พระเวสสุวรรณและบ่ายก็เป็นพิธีพราหมณ์พิธีพระศักดิ์สิทธิ์มาจัดการสมโภชจนกระทั่งว่าเลิกตามควรแก่เวลาที่พระศักดิ์สิทธิ์เขาออกจากสมาธิแล้วเพราะว่าสมโภชปลุกเสกให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นขอขอบคุณ คุณสุชาติเศรษฐีวัน คุณวิภาพินทุโสพล ที่มาคุณนิดที่มันมาร่วมกันทำให้เกิดความสำเร็จขึ้น วัดก็จะได้เจริญรุ่งเรืองเราให้ทั้งธรรมะให้ทั้ง สิ่งที่เป็นมงคลแก่ทุกคนที่เข้ามาใช้บริการว่าคนมาวัดนี่ต้องการความรู้ต้องการมงคลต้องการสิ่งดีๆมีจิตใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่องดังที่ก็บอกว่า หลักศาสนา สอนให้คนทำจิตให้ผ่องใส จิตผ่องใสตายไปสุคติ จิตขุ่นมัวตายไปตกนรก ก็ขออนุโมทนาว่าคุณสุชาติเศรษฐีวันคุณวิภาพินทุโสพล สร้างเวสสุวรรณใหญ่ให้สององค์ คุณนิด วารุณีวันหนูดีลันละลินลือกิตตินันคุณเอ็มออนและพิมพิมลวัน กิตติสุวรรณเนี่ยมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพและจะมีพิธีปลุกเสกใหญ่หรือสมโภชในวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 เราใช้ชีวิตนะอยู่ในโลกนี้พอควรกับเวลาควรกับอัตภาพ เพราะมนุษย์เราไม่มีใครเหลือนี่เมื่อไม่เหลือสิ่งที่เหลือคือความดีกับความเสีย ถ้าความดีเหลืออยู่เห็นไหมอินเดียก็สร้างรูปอนุสาวรีย์ไว้เต็มเมืองเลยว่าคนดี เนี่ยคนพระพุทธเจ้าเราเพราะดีจึงอยู่มา 2,566 ปีแล้วถ้าไม่ดีเคยไม่พูดถึงแล้วอันนี้เพราะดีนี่ให้ธรรมะให้ความถูกต้องแก่มวลมนุษย์มวลมนุษย์ไม่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นรายวันโอ้ยเสียเวลาฉะนั้นวันนี้ขออนุโมทนาที่คุณสุชาติเศรษฐีวัน วิภาพินทุโสพลคุณนิดและทุกคนที่มีนามที่ได้กล่าวไปแล้วจงประสบความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดที่อยู่ในวิสัยจงพลันสำเร็จในความปรารถนานั้นจงทุกประการและขอเชิญทุกท่านมาร่วมงานกันในวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 สิ่งใดที่ประเสริฐ สิ่งใดที่เป็นเลิศสิ่งใดที่ทำให้จิตเราสะอาดผ่องใสตามหลักโอวาทของพระพุทธเจ้าว่าชาวพุทธทั้งหลายต้องเข้าใจโอวาท3ข้อนะสัพพปาปัสสะกรณังอย่าทำชั่ว กุศลสูก็สัมปทานสร้างความดีสจิตตปริโยทปานังถ้าไม่ทำชั่วดีจิตก็ผ่องใส ตายไปสู่สุคติคนเราต้องการทุกคนมนุษย์เรานี่ต้องการสุขไม่ต้องการทุกข์ต้องการดีไม่ต้องการเสียเมื่อต้องการดีไม่ต้องการเสียต้องทำดีรู้ดีต้องทำดีรู้ชั่วอย่าทำชั่วและเราประเสริฐแท้ขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจสบายใจตลอดเวลาเจริญพร
หลังจากจบรายการของเรานะคะมีหลายท่านค่ะมักที่จะเลือกเดินทางไปตามรอยกับรายการของเราแน่นอนที่สุดนะคะขอให้มีความสุขกับการได้ทำหน้าที่ของชาวพุทธที่ดีในวันหยุดแบบนี้วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ